เอาละครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเยอะสู่รายการ Change Channel ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวของเล่น ดี เอ็กซ์ ของ Zyuoh the World นะครับผมก็คือไอ้คิ้วที่เป็นแบบ ตัวส่องไฟนะครับผมก็เป็นแบบนี้เลย ก็ตัวนี้ผมได้มือสองมา ก็เลยเอามาถ่ายรีวิวหน่อยจริงๆตัวนี้ต้องขายต่อนะ ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่า คลิปออนแล้วของจะยังอยู่ไหมถ้ายังอยู่ก็ ไป โอเคถ้ามันยังอยู่เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน <laughs> ถ้ามันไม่อยู่ก็คือไม่อยู่แค่นั้นแหละ ก็เนี่ยผมก็คือหน้าตาเขานะจะเป็นไฟฉายไฟฉายส่องป่าส่องสัตว์ในป่าเป็นแบบนี้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วนะครับผมเหมือนอารมณ์แบบปรับเบอร์ส่องไฟอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะกันนะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า on อยู่ไหมอ่ะไม่ on นะ ก็จะหมุนแบบนี้ ฟังก์ชันเยอะนะเยอะมากๆเยอะแบบมากๆเลย ผมว่าเอาจริงๆนะตัวเนี้ย อ่าผมน่าจะขายอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบร้อยถึงร้อยสี่สิบบาทแล้วแต่ว่าจะขายเท่าไหร่แต่ว่าผมบอกเลยว่าเป็นร้อยสี่สิบบาทที่ฟังก์ชันคุ้มมากๆเอาเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะอันนี้ก็คือเปิดเสียงนะครับผมถ่านเนี่ยจะไขน็อตแล้วก็ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนตรงนี้เลยไม่ไม่ยากนะสำหรับเรื่องถ่านอาทีนี้ลองเปิดดูกัน นี่เฮ้ยตึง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 อ่ะเดี๋ยวผมปิดใหม่แล้วก็ให้ดูตรงไฟฉายนี้นะ อ่ะเห็นเป็นหน้าแบบจระเข้ใช่ไหมจระเข้เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ถ้าผมหมุนตัวนี้ก็ มันก็จะเป็นหน้าของตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลองหมุนให้ดู นี่ เห็นไหม อืมหน้าแรดหน้าหมาป่า หน้าจระเข้ หน้ารวมมิตรเออมีทุกอันจะเป็นตามที่หมุนเลยก็คือตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงลูกศรมันเนี่ยจะเป็นหน้าตรงนี้เลย เห็นไหมว่าพอไม่มีไฟปุ๊บมันจะมองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นจริงนะอ่ะผมมองผมพูดเลยมองไม่เห็นนะเออไม่เห็นเลยเนี่ยไม่เห็นผมไม่เห็นเลยนะ ก็ทีนี้มาลอง เล่นฟังก์ชันกันฟังก์ชันก็คือกดที่ตัวตูดมันหนึ่งครั้งนี่เลย อ่ะผมกดดูนะ อ่ะก็คือ The World Zyuoh the World ใช่ไหมล่ะก็หมุนไปเลยอยากแปลงร่างไปร่างไหนก็เลือกเอา อ่ะมีไม่ติดบ้างเอาร่างนี้แล้วกันร่างหลักของเขาก็กระแทกเข้าไปหนึ่งครั้งเขาจะกระแทกที่ขานะ โว้ อ้าวเป็นวูฟเฉย <laughs> ตอนหมุนแล้วมันไม่เข้าล็อกพอดีไงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะลองกระแทกใหม่ทีนึง อ่านี่ก็เปลี่ยนเป็นไลโนสนะเออ นี่ไม่มันต้องกระแทกนะเออ อ่ะลองดู อืมแค่หมุนก็พอแค่หมุนแล้วกระแทกหนึ่งครั้งก็เปลี่ยนร่างเลย มันก็จะมีร่างทั้งหมดสามร่างนี่แหละแค่นี้ก็คุ้มนะอ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดู เอาแบบตรงนี้แล้วกันแล้วก็ผมจะไม่พูดอะไรนะเดี๋ยวให้เล่นตามฟังก์ชันไป ตอนนี้อยู่ที่คอโคได อันนี้หมดสามอันก่อนอ่ะเล่นสามอันก่อน อืม เหมือนถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นแบบไอ้อะไรนะปลดปล่อย ปลดปล่อยอะไรนะผมลืมชื่อภาษาไทยแล้วอะ ชื่อภาษาไทยมันคืออะไรปลดปล่อย สัญชาตญาณทั้งหมดเออปลดปล่อยปลดปล่อยสัญชาตญาณทั้งหมดใช่ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นฟังก์ชันก่อนเริ่มจากตัวแรกแล้วกันนะ ผมขออนุญาต cancel ใหม่แล้วก็เปิดใหม่ก่อน เอาที่ นี่ก่อนแล้วกัน นี่ครับผมก็จะเป็นตามนี้นะครับผมสำหรับฟังก์ชันของการเปลี่ยนร่างทั้งหมดสี่รูปแบบ ส่วนฟังก์ชันอื่นมีอีกนะครับผมเช่นการเรียกหุ่นนะครับผมอ่ะเราจะกดที่สองครั้ง มามันจะจัมบู ก็ ผมจะหมุนไปที่เอาที่ นี่ก่อนนะตัวแรกก่อนเพราะแรกเป็นตัวเบอร์หลักเขาก่อน ก็จะเป็นรถแรดของเขาไว้ขนของนะอ่ะทีนี้ก็ มานี่ อืม อ่ะ นี่ก็คือมาทั้งสามตัวนะอ่ะที่กดตัวนี้ อันนี้ก็คือมาทั้งสามตัวเลย มาพร้อมกันหมดเลยนะอันนี้ ส่วนถ้าจะรวมร่างกันก็จะกดที่นี่สามครั้ง นี่ครับผมก็คือรวมร่างกันนะโทไซจูโอเป็นเบอร์ เจ็ดแปดเก้าเออรวมกันสามตัว ผมถึงบอกฟังก์ชันเยอะมากแล้วมันต้องหมุนมาที่ตัวนี้กดสี่ไอ้กดสามครั้งกระแทกอย่างนี้แล้วหมุนมาที่โลโก้นี้ จะเป็นการรวมร่างกันสามตัวส่วน มีฟังก์ชันหนึ่ง กดตัวนี้สี่ครั้งจะเป็นการรวมร่าง Y โทไซจูโอคิงอ่ะลองดู หมุนมาที่ตัวนี้ตัวเดิม ก็จะรวมร่างหุ่นเป็น วายโทไซกิ้งกือนะครับผม โอ้โห ฟังก์ชันแบบ เยอะนะ นี่คือฟังก์ชันทั้งหมดของตัวนี้ ซึ่งผมพูดเลยว่าไอ้แท่งเนี้ย ฟังก์ชันโคตรเยอะ เป็นแบบ เอาจริงๆอะจุใจมากๆสำหรับสายเล่น สำหรับสายของเล่น ผมคิดว่าตัวเนี้ยเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ต้องพูดกันตามตรงนะ ผมว่า คุ้มค่าที่สุดกับการซื้อมาเล่นมากๆละ ไม่มีตัวไหนที่เอาจริงๆมันก็มีแหละ แต่ผมรู้สึกว่าฟังก์ชันเดี่ยวๆมันรวมกับราคามือสองณตอนเนี้ย ตัวมันเองเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ผมว่าคุ้มที่สุดเลยนะ คุ้มที่สุดตัวหนึ่งเลย ถ้าแบบใครอยากจะซื้อให้ลูกให้หลานเล่นอย่างเงี้ย มันเล่นได้เลย อ่ะเดี๋ยวทีนี้ก่อนไปเนี่ยผมจะให้ดูแสงตัวนี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟที่ห้องแล้วถ่ายรีวิว แล้วจะเล่นเสียงทั้งหมดเลยนะ เสียงทั้งหมดที่ผมเล่นไปเมื่อกี้จะเล่นให้หมดเลยว่าอ่ะมันมีเสียงอะไรบ้าง ส่องไฟแล้วเป็นยังไง แต่ว่าจะเป็นมืดๆนะ ตัวนี้จะไม่เห็นละ อ่ะเดี๋ยวเราไปปิดไฟห้องกันก่อนสักแป๊บนึงนะครับผมไป ทีนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรมืดนะครับผมมืดที่สุดเลย ทีนี้เดี๋ยวผมขอฟังก์ชันตั้งแต่เปิดปิดเลยนะ ความสว่างนะครับผมบอกเลยว่าสว่างมากส่องแบบได้หน่อยนึงอะอะพูดกันตามตรงแต่นี้ดับไปละ ก็เท่านี้นะครับผมสำหรับที่มืดนะ สำหรับวันนี้นะครับผมผมกับเจ้าชิ้นนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้ผมเองก็เป็นหวัดนะครับผมก็กึดๆอยู่จมูกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผมก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมก็ แน่นอนว่าช่องเราเนี่ยจริงจังกับเรื่องรถก็จริงแต่ว่าก็จะมีทุกวันจันทร์นะครับผมที่จะลงเป็นเซตในรีวิวของเล่นนะครับผมก็สปอนเซอร์เข้าได้นะสำหรับช่วงนี้ของเล่นมาให้รีวิวก็เอามารีวิวแล้วก็ส่งกลับได้ ผมไม่มีปัญหานะครับผมก็ใครเป็นสปอนเซอร์ได้ก็ดีครับผมสปอนเซอร์เข้ามาได้นะครับผมเรื่อยๆเลย รับนะครับผมแต่ ก็ ไม่มีอ่ะ <laughs> มันไม่มีเข้ามาเนาะก็ต้องพูดตามตรงก็ ผมเองก็อยากทำมาหากินกับสายทางนี้ต่อไปก็ถ้ามีใครปานีก็ เข้ามากันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ฝากบ๊ายบายน้องๆหนูๆที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมว่าบ๊ายบายครับ